สวัสดีครับผมพบกับผม KOZ Street Futsal นะครับผม ครับวันนี้นะครับผมนะครับเราจะมาเรียนนะครับร้อย technique สู่ความเป็น เทพแห่ง skill นะครับผม อี พี ที่สามนะครับผม technique วันนี้นะครับผมขอนำเสนอนะครับผม technique ที่มีชื่อว่าการ sleeve นะครับผมหรือการ drag การลากนะครับผมนะครับ sleeve นะครับนะครับนี่คือ technique sleeve นะครับผมนะครับ sleeve นะครับผม หลายๆท่านอาจจะทำได้อยู่แล้วเป็น technique ที่ ไม่ยากแต่เป็น technique ที่ technique หนึ่งของนัก street ที่ขาดไม่ได้นะผมนะครับสามารถ นำไปใช้ดึงจังหวะหลอกคู่ต่อสู้ได้ดีเลยนะครับผมนะใครที่เป็นมือใหม่นะครับผมก็ฝึกตามกันส่วนคนที่รู้อยู่แล้วนะครับจะมาย้ำหรือจะเลื่อนผ่านไปก็ได้นะครับไว้ติดตามคลิปสอนตัวต่อๆไปนะครับผมนะครับก่อนจะเริ่มเรียนนะครับผมนะครับฝากด้วยนะครับผมนะครับกดไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปสอนคลิปตัวต่อๆไปนะครับผมนะครับกดติดตามนะครับผมนะครับกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปสำคัญสำคัญนะครับผม ครับทุกวันอังคารและวันเสาร์นะครับผมเราจะมาพบกันนะครับกับคลิปสอนนะครับผมนะครับส่วนวันอื่นๆก็อาจจะเป็นคลิปเล่นหรือคลิปทั่วไปนะครับผม technique sleeve เนี่ยง่ายๆนะครับผมนะครับ อันดับแรกนะครับผมต้องบอกก่อนนะครับมีประโยชน์นะครับเลี้ยงมานะครับทำขาให้เป็นวางขาให้เป็น balance ก่อนนะครับผมว่าเราไม่ขึ้นไปจากนี้นะผมจริงๆมันมันสามารถจับแล้วปุ๊บดันขึ้นมา sweep ได้หมดนะครับผมนะครับแต่โดยธรรมชาติโดยที่ผมใช้นะครับเราจะใช้ตอนนะครับบอลที่จังหวะให้มันอยู่นิ่งเราจับมาเหมือนเราเลี้ยงบอลมานะครับผมนะครับเราเลี้ยงบอลมานะครับเลี้ยงบอลมาหยุดบอลปุ๊บแล้ววางขาเป็น balance จะง่ายกว่านะครับผมทำไมต้องหยุดบอลนะครับผมนะครับการหยุดบอลเนี่ยเพื่อที่ให้บอลมันนิ่งที่สุดนะครับผมเราจะได้ sweep มันง่ายๆนะครับผมแต่บางคนเนี่ยบางทีนะครับ บอลกำลังเคลื่อนใช่ไหมพอบอลห่างไป sweep วืบบอลอ้าวบอลเคลื่อนหนีมันมันมันก็จะเวลาบอลเคลื่อนเร็วหรืออะไรอย่างเงี้ยเราอาจถ้าไม่ชำนาญจริงนะครับมันอาจจะหลุดเท้าได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเราเลี้ยงมานะครับบอกว่าเลี้ยงมาปุ๊บหยุดบอลบอลวางขาปุ๊บตั้งตรงพอตั้งได้แล้วขึ้น sweep เลยนะครับเพื่อง่ายต่อการใช้นะครับผมนะครับ อย่างที่ผมบอกแล้วว่าเวลาจริงๆปกติเนี่ยมันจะใช้ step ที่มันบอลฟุตบอลช้าอยู่แล้ว sweep นะเราเลี้ยงมาเราเลี้ยงขืนไปปุ๊บปุ๊บขืนขึ้นมาไม่เข้าใช่ไหมปุ๊บเรา sweep ได้เลยมันจะหยุดนะส่วน step ที่มันเคลื่อนเร็วๆอยู่แล้วเนี่ยเราใช้ technique อื่นๆแทนนะครับผมเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องโอ้เลี้ยงมาเร็วๆๆปุ๊บไปดึง sweep อย่างเงี้ยเราออกก็ไม่จำเป็นนะผมนะเรามี technique อื่นๆนะทางด้านฟุตบอลที่มันเหมาะแก่การนำไปใช้ในการเคลื่อนที่อยู่แล้วนะผมนะนะ technique street เราจะเน้น บอล นะครับบอลที่มัน speed ช้าอยู่กับที่เป็นหลักนะครับผมนะเพื่อเคลื่อนออกหรืออะไรก็แล้วแต่นะผมนะส่วนเคลื่อนที่เราใช้ technique ทางด้านฟุตบอลนะครับเดี๋ยวจะมีนะครับ อี พี หลังๆนะครับผมนะเพราะบอกแล้วว่าอันนี้เป็น street football นะครับผมนะเราจะเน้นทางด้าน technique street football นะครับเป็นหลักก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเป็น street football เนี่ยผมอาจจะทำได้อะไรแล้วอยู่แล้วใช่ไหมเดี๋ยวก็ไปเสริมที่หลังเพราะว่ามันก็ขาดไม่ได้เหมือนกันนะผมว่าสุดท้ายมันต้องนำมาฟิวชั่นกันหรือนำมาประยุกต์ใช้ร่วมกันนะครับถึงจะเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับผม เข้าเรื่องเลยนะครับผม ก็อย่าลืมนะผมนะก่อนจะเริ่มต้นฝึกนะครับ ช่วยกดไลค์นะครับผมนะครับหรือกดแชร์ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนนะผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปสำคัญสำคัญนะครับผม โอเคนะครับมาเริ่มเรียนนะครับวิธีฝึกง่ายๆเลยนะครับคนถนัดขวานะครับผม ยกนะครับการสลิปที่ดีนะครับยกต่ำๆก่อนระดับเดียวกันก่อนนะครับแล้วก็ไต่ขึ้นมาจับแค่นี้เองนะครับผมง่ายๆนะครับดูระยะขานะผมนะครับทำขึ้นมาเฉียงเหมือนลานบินนะครับผมนะครับค่อยๆเฉียงมันขึ้นมานะครับไต่พอสุดเท้าก็ไต่ขึ้นมาจากนี้นะครับผมนะครับจากที่เราทำเป็นตัว วี นะครับพอเราสไลด์ขึ้นมานะครับพอมาปึ๊บค่อยหมุนพอสุดท้ายแล้วเราค่อยไต่ขึ้นมาจากนี้นะครับแล้วก็ดึงออกอย่างนี้นะครับผมนะครับดูนะครับผมเราจะไม่รีบนะพอรีบมาปุ๊บ ระยะมันแค่นิดเดียวนะครับผมพอนิดเดียวเนี่ยบางทีเนี่ยนิดเดียวปุ๊บ มันหลอกคู่ต่อสู้ไม่สมจริงหรือเขายังไม่หลงมันกระตุกน้อยนะแต่ถ้าเราทำได้ยาวตรงนี้พื้นใช่ไหมครับให้กว้างให้ยาวให้มีระยะการหลอกสักหน่อยนึงนะครับมันก็เหมือนว่าเราไปหลอกปุ๊บเขาแย่มาปุ๊บเราดึงออกนะครับผมมันก็จะง่ายๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวดูด้านหลังกันนะครับผม ครับเดี๋ยวมาทางขวาเป็น balance นะครับผมคนถนัดขวาขึ้นขวานะครับค่อยๆลากบอลนะครับผมลากบอลขึ้นมาพอดึงเท้าไต่ขึ้นมาจับแค่นี้ดึงออกนะครับนะครับการออกนะครับผม คนถนัดซ้ายนะครับผมสลิปปึ๊บดึงออกนะครับผม การดึงออกเหมือนกันนะครับผมนะครับมันอยู่ที่จังหวะ ตำแหน่งเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าคู่ต่อสู้อยู่นี้นะครับบางคนเป็นสลิปแค่นี้นะดึงออกแค่นี้นะครับระยะขาเขานะครับเขาสกัดมาก็โดนนะครับเพราะฉะนั้นเราดึงออกให้มันกว้างที่สุดนะครับผมนะครับหรือใช้จริงเนี่ยถ้าเขาชิดเรามากๆไปไม่ได้ก็ออกข้างๆก็มีนะพอดึงออกมาออกมามาตรงนี้หนึ่งเราต้องดูคู่ต่อสู้เป็นหลักนะผมนะเขาอยู่ระยะห่างตรงไหนลืมบอกนะครับ technique นี้เป็น technique ที่เอาไว้เล่นด้านหน้านะครับผมนะเล่นกับคู่ต่อสู้ด้านหน้านะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องมีระยะไม่ใช่ว่า คู่ต่อสู้อยู่เนี้ยไปสลิปใส่เขาเนี่ยเขาก็แหย่โดนเลยนะครับเพราะนั้น เราต้องรู้ระยะทำเลี้ยงมารู้แล้วนะครับว่าที่เราสลิปไปเนี่ยนะครับขาสลิปไปเนี่ยนะครับขาคู่ต่อสู้เนี่ยแหย่โดนไหมนะครับหรือเวลาเขาหลงแล้วเราออกเนี่ยนะครับเราเคลื่อนประมาณไหนนะครับขาเขาสกัดได้ไหมนะครับหรือบางทีถ้าเขาเข้ามาเลยเขามาปุ๊บจะออกข้างๆก็ยังได้แล้วก็บังบอลไปต่อก็ได้นะครับผมนะมันประยุกต์ใช้ได้หลายรูปแบบนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับอีกอย่างหนึ่งวิธีการออกนะครับผมนะครับ การออกเนี่ยบางคนนะนะครับออกด้วยอย่างนี้นะพอสลิปเสร็จปุ๊บพอดึงออกนะครับออกแบบฟุตบอลนะครับออกนี้บางทีออกด้วย นะครับ ด้านหน้าเท้านะครับผมนะครับผมบอกแล้วไม่ผิดนะครับผมออกอย่างนี้ก็ไม่ผิดนะครับได้เหมือนกันแล้วแต่ถนัดแต่ผมจะบอกทีนิดนึงสังเกตดูนะเวลาผมออกเนี่ยนะครับเวลาเคลื่อนออกเนี่ยผมดึงออกเนี่ยผมออกด้วยข้างเท้าด้านในนะผมนะครับพอเราสลิปปุ๊บดึงออกด้วยข้างเท้าด้านในเนี่ยครับมันจะควบคุมน้ำหนักได้ดีกว่านะครับแต่ถ้าออกด้วยตรงเนี้ยพอบางทีเนี่ยใช่ไหมก็ติดบอลนะครับปุ๊บเราออกเงี้ยปุ๊บปุ๊บเนี่ยครับมันจะห่างตัวนะครับผมมันจะเร็วกว่านะครับ เพราะฉะนั้น นะครับพอเราออกออกด้วยตัวนี้นะครับดึงปุ๊บออกด้วยตัวนี้ปุ๊บมันจะห่างตัวโอเคนอกจากคุณมีเนื้อที่กว้างคุณจะใช้ กระชากออกไปเลยก็ได้นะครับแต่โดยธรรมชาติแล้วนะครับผมต่อสลิปปุ๊บผมจะดึงออกด้านในนะครับเพื่อที่เขาตามมาก็เราจะบล็อกเล่นท่าอะไรออกต่อ มันก็จะง่ายนะครับเพราะว่า street เนี่ยเราเล่นที่แคบนะครับคือมันอยู่ที่คุณเลยเรามีฝึกได้ทั้งสองรูปแบบนะครับนะครับอย่างที่ผมบอกบางคนเห็นอย่างเงี้ยไปดึงออกเงี้ยนะครับดึงออกเงี้ยปุ๊บอย่างนี้ก็ไม่ผิดนะครับ แต่ไม่แนะนำเพราะอะไรนะครับเราออกด้วยแบบนี้มันง่ายนะครับ ออกด้วยแบบนี้มันง่ายอยู่แล้วนะครับคุณจะไปออกด้วยอย่างเงี้ย ใช่ไหมถ้ามันช้าทำไมนะผมเนี่ยเนี่ย นะครับมัน มันช้ากว่าอีกสองรูปแบบแรกนะครับผมนะครับคืออย่างที่ผมบอกแล้วว่าการจะเคลื่อนที่เคลื่อนออกเนี่ย คุณจะออกแบบไหนมันก็ได้หมดนะครับเพียงแต่ เราจะทำยังไงให้มันปลอดภัยที่สุดหรือง่ายต่อเราที่สุดโดยบอกผมบอกแล้วผมใช้ด้านในนะครับผมนะครับนะถ้าใครเชื่อก็ทำตามหรือใครจะทำรูปแบบตัวเองก็ไม่ว่านะครับผมนะครับขอให้โอเคใช้ technique ให้มันถูก sleeve หลอกได้ดึงได้ เคลื่อนออกแค่นั้นเองนะครับรูปแบบการ sleeve นะครับผม นะครับ หลักๆนะครับคือตัวนี้นะครับอ่ะเราหลอก sleeve สองชั้นทำยังไงเพิ่มความเท่ขึ้นไปอีกนะครับผมนะดูนะ sleeve หนึ่งสองนะครับอาจจะสามจะสี่ก็ได้ก็ดึงออกนะครับผมเห็นไหมครับปกติเราใช้ทีเดียวดึงปุ๊บดึงออกเลยนะครับใช้ประยุกต์ใช้เอาตัวรอดง่ายๆแต่ถ้าอยากเพิ่มความเท่ขึ้นมานะครับให้มันดูอ่าดูสวยงามนะครับดึงสองชั้นนะครับหนึ่งสองปุ๊บดึงออกอ่านะครับหรือจะสามชั้นก็ว่ากันไปนะครับหนึ่งสองสามดึงออกนะครับง่ายๆเลยนะครับผม ออกไปก่อนนะครับเดี๋ยวบังมองไม่เห็นกัน นะครับ sleeve สองชั้นสองครั้งซ้อนหรือสามครั้งซ้อนนะครับคุณ sleeve มานะครับครั้งแรก นะครับหนึ่งนิดเดียวพอนะครับกระโดดมานิดเดียวพอปุ๊บให้บอลอยู่ด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับนะครับเราจะไม่กระโดดพอไม่ใช่ว่าเรา sleeve เสร็จปุ๊บแล้วกระโดดมาเกินอย่างนี้ไม่เอานะเพราะว่าเราต้องดึงบอลถอยหลัง sleeve อีกยากมันจะห่างก็จะยากนะครับ ดูด้านหลังนะครับผมนะครับ เรา sleeve อ่าขวาเอาไงอ่ะนะ sleeve ปุ๊บนิดเดียวพอนะกระโดดขึ้นมานิดเดียวให้บอลอยู่ด้านหน้าเหมือนเดิมเพราะเราต้องดูด้านหลังแล้วดันมานิดนึงปุ๊บดันต่อนะครับกระโดดปุ๊บดันต่อนะครับแค่นี้เองนะครับ ครับเห็นไหมครับอ่ะดูดีๆนะครับ sleeve ปุ๊บกระโดดนิดเดียวปุ๊บให้บอลอยู่ด้านหน้าเหมือนเดิมดันมานิดเดียวให้พอ sleeve ได้ไม่จำเป็นต้องรับลงมาต่ำนี้นะดันถอยหลังมานิดเดียวให้พอ sleeve ได้ให้มันลื่นนะครับดันมานิดหนึ่งนะครับเห็นไหมครับแล้วก็ดึงออกเลือกเลือกเอาเองเลยนะครับผมนะคนถนัดขวานะครับก็ต้องขึ้นขวานะครับต้องไปทางซ้ายนะครับผมนะนะครับมันจะได้เข้าเท้าหนักต่อนะครับ เห็นไหมครับนี่คือรูปแบบสองชั้นนะครับหนึ่งสองดึงออกอ่านะครับสามชั้นหนึ่งสองสามดึงออก นะครับรูปแบบการสลีปนะครับผมนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ยังไม่หมดนะครับ เรามีเสริมให้นะครับ นะการจบของ technique สลีปจบไปแล้วทีนี้รูปแบบลักษณะคล้ายๆกันนะครับผมนะครับในคลิป YouTube อดีตก็มีอยู่แล้วมีชื่อว่าแตะบอลหลอกนะครับผมอย่างนี้นะครับเมื่อกี้สลีปไปแล้วอ่าแตะหลอกปึ๊บปึ๊บดึงออก นะครับผม นะครับเลี้ยวมาปึ๊บหยุดบอลยกขาแตะหลอกพอใหญ่มาปึ๊บดึงออกเห็นไหมครับข้อแตกต่างที่จะบอกให้นะครับ รูปแบบที่สามนะครับ เคาะบอลก่อนเคาะบอลหนึ่งสองสามดึงมาเหยียบนะครับปล่อยบอลรอปุ๊บดึงออกนะครับเห็นไหมครับอ่าครับ control หนึ่งสองปุ๊บอยู่สูงจับมาเหยียบใกล้ๆปล่อยบอลรอแย่ปุ๊บดึงออก สามรูปแบบนะครับลักษณะคล้ายๆกับการ sweep นะครับนะเพิ่มใหม่ของรูปแบบนะครับเพื่ออะไรนะครับ บางคนเนี่ยนะครับ technique sweep นะครับผม อยู่ใกล้ๆแล้วใช่ไหมครับเราอยู่ตรงนี้อ่าเรา sweep ระยะนี้เรารู้แล้วว่าใช่ไหม เราการ sweep นี้ได้ไม่ได้เราออกได้แต่บางคนไงใช้ sweep แล้วกลัวกลัวจะโดนเขาแย่งเราทำซะไกลเลยผู้สู้อยู่นู่นเราทำซะตรงนี้นะครับใช่ไหมครับมันเลยได้ระยะที่เองนี้เราปล่อยออกมา เขาก็วิ่งตามเขายังไม่หลงนะเพราะฉะนั้นพออยู่ระยะไกลกว่า sweep ใช่ไหมครับ อยู่ใกล้ๆโอเคระยะจะเร็ว sweep จะเร็วปึ๊บดึงออกเลยจะเร็วกว่านะครับถ้าอยู่ไกลๆเราใช้วิธีแตะ หลอกนะครับมันจะกว้างขึ้นนะครับยกขึ้นมายกขาเหนือบอลนะไม่ต่ำไม่ไม่กระแทกเหมือน sweep อย่างนี้ไม่เอานะครับเคยกระแทกผมมาก่อนนะครับเคยกระแทกมาอย่างเงี้ยสมัยก่อนฝึกแรกๆนะครับไปกระแทกครับพอกระแทกปึ้มจับไม่ทันเจอสนามลื่นสนามอะไร นะครับพอสนามมันเปลี่ยนไม่คูณไม่หนืดไม่อะไรเงี้ยกระแทกมันหลุดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้น เราใช้วิธีกดบนด้านบนบอลนะครับผมเพราะว่าถ้าเรากดด้านบนบอลเห็นไหมครับถ้าเราด้านล่างบอลก็จะเด้งถ้าไปตรงกลางก็จะพุ่งนะครับถ้าเรากดบนบอลบอลมันก็จะล่างไปกับพื้นนะครับผมมันก็จะคุมหนักได้นะครับยกมายกมานะครับแตะแตะปึ๊บจับนะครับรอ พับขาสวยนะไม่เอาอย่างนี้นะถ้าสลิปมันไปกับบอลถูกไหมครับ ถ้าแตะบอลเนี่ยเราไปกับบอลเนี้ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับสลิปเพราะนั้นความสวยงาม ลูกเล่นของมันคือพับขา ยกนะครับแตะนิดนึงแล้วแตะนิดเดียวพอแล้วปล่อยดูพับเหมือนเดิมพอบอลห่างปุ๊บค่อยดึงออกมาครับทำเหมือนบอลลั่นนะครับยกขึ้นมานะครับบอลอยู่ เวลายกปุ๊บแตะปุ๊บนิดเดียวค้างไว้อ้าวเขาอย่ามาดึงออก นะครับนี่คือความสวยงามของมันนะครับอ่าดูนะยกให้เหนือบอลนะครับแตะนิดนึงค้างปุ๊บดึงออก นะครับผม โอเคนะครับไม่ยากนะครับผมรูปแบบ การตัวนี้นะครับส่วนมากเวลาเรา control บอลเล่นเขาไม่เข้าใช่ไหมเราเคาะบอลเล่นอ่ะไม่เข้านะเรารู้เลยจับดึงมาสลิปไม่ง่ายครับดึงมาเหยียบค้างเอาไว้เลยตัวนี้จะเป็นตัวที่ง่ายที่สุดนะครับผมนะบางทีคุณสลิปไปปุ๊บลื่นได้หรือแตะไปยาวนะแต่ตัวเนี้ย เราเหยียบบนบอลอยู่แล้วนะครับผมนะเราจะควบคุมตัดได้ดีนะจะปล่อยเร็วปล่อยแรงปล่อยยังไงก็ได้แล้ว นะครับดึงมาหยุดก่อนเลย รูปแบบของมันก็นะครับเคาะบอลก่อนนะครับปัดขวาเคาะหนึ่ง เคาะสองอ่ะบอลห่างให้เป็นตัววีเลยนะบอลห่างใช่ไหมเราไม่ต้องรีบทำดึงมาเพราะตรงนี้เราปล่อยไม่ได้นิดเดียวใช่ไหมเราดึงมาต่ำต่ำๆมาตรงนี้นิดนึงนะดึงมาเหยียบค้างเวลาดูถ้ารู้ว่าแน่นแล้วนะรู้ว่าแน่นแล้วปล่อยนิดเดียวพอปล่อยแล้วค้างปล่อยนิดเดียวแล้วค้างไว้เหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้นะครับแต่ว่าเราใช้การเหยียบแทนปล่อยปล่อยบอลปล่อยทุบค้างไว้พอเขาแย่มาปุ๊บดึงออกนะครับผมนะพอหนึ่งสองสามไม่เข้าอ่าไม่เข้าใช่ไหมชิคๆบอลได้ละปล่อยปุ๊บค้างปุ๊บดึงออก นะครับผม นี่คือ นะครับ รูปแบบของมันที่เพิ่มมาจาก sleeve เหมือนกันนะครับผมนะแต่บอลหลอกนะครับหรือเหยียบบอลแล้วปล่อยหลอกแบบคล้ายๆ sleeve นะครับผมนะมีสามรูปแบบเรามีรูปแบบเยอะเราก็นำไปใช้ได้เยอะขึ้นนะครับผม เพราะฉะนั้น ดูนะครับเพิ่มไปอีกหนึ่งพอเราฝึกนี้ได้เราจะไปฝึกเพิ่มกับ technique ที่ อี พี สองก็ได้นะผมในตัวบล็อกบอลหรือ turn บอลก็ได้นะผมนะอ่าเราฝึกนี้เลยเพื่อที่พอเรามี trick ง่ายๆเราจะกล้าใช้มากขึ้นนะครับ sleeve ออกดึงออกกระชากพอเขาตามมาขึ้นด้วยบล็อกบอลหรือ turn บอลก็ได้นะครับบล็อกบอลเคลื่อนออกเลยก็ได้นะครับครับครับหลอก หลอกไปทางซ้ายออกขวาพอตามมาขวา turn บอลหรือบล็อกบอลก็ได้นะครับผมอ่านะครับหลอกไปทางซ้ายนะครับดึงออกพอตามมาซ้ายบล็อกบอลเคลื่อนออกก็ได้นะครับเนี่ยครับมาขวา กลับไปซ้ายเขามาซ้ายเรากลับไปขวา นี่คือรูปแบบที่ฉันผมใช้ประจำนะครับผมแล้วเราฝึกเพิ่มไปกับ ตัวเสริมเข้าไปแล้วเวลาเราประยุกต์ใช้ครับฝึกให้เป็นนิสัยไปเลยครับผมแล้วเราก็จะไม่กลัวเราจะกล้าไปมากขึ้นเพราะตามมาแล้วก็มีตัวที่สองเอาไว้ช่วยเหลือนะครับผมโอเคนะครับผมนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับผมนะครับ อี พี ที่ สี่นะครับผมนะครับในร้อย technique สู่ความเป็นเทพแห่ง skill นะครับผมนะครับโอเคครับวันนี้ลาไปก่อนมีข้อสงสัยอะไรนะครับก็ พิมพ์มานะครับคอมเมนต์มาสอบถามได้